สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นความหมายและการใช้งานค่ะ อิเทคิมัส หมายความว่าจะไปแล้วนะ อย่างเช่น ผมจะไปแล้วนะครับ พ่อไปทำงานแล้วนะจ๊ะ อิเตราชัยหมายความว่า ไปดีมาดีนะ เช่น ไปดีมาดีนะพ่อ ไปดีมาดีนะคะ ทาไดมะ หมายความว่า กลับมาแล้วนะ อย่างเช่น ผมกลับมาแล้วนะครับ พ่อกลับมาแล้วนะ โอคาเอรินาไซหมายความว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน อย่างเช่น ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ คิเตคุดาไซหมายความว่า กรุณาฟัง อย่างเช่น กรุณาฟังครูด้วยค่ะ ฟังที่แม่พูดหน่อยสิ